บายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเด้อมื้อนี้คำลาก็สิพาพี่น้องมาฮู้จักกับเมนูบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะ นั่นก็คือ ต้มไก่ปิ้งไก่พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นไก่ดูกดำเด้อพี่น้องเอ้ย ไก่ดูกดำที่ว่าคำลาเลี้ยงเองพี่น้อง เห็นบ่โอ้ยปิ้งซ่องโตพุ่นใดเพราะว่า มีงานเนาะมีมีงานมีอ่าล้าน ล้านจะมากินข้าวนำพี่น้องเอ้ยก็เลยว่า ได้มีการ กะเกียมอาหารการกินน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินเท่าที่มีนี่แหละพี่น้อง ก็คือ ปิ้งไก่เนาะปิ้งไก่นี่ก็เป็นไก่บ้านนี่แหละพี่น้อง คือกำลาว่าแหละอยู่บ้านนอกบ้านนาอยู่ เขตชนบทนะบทอาหารการกินนี่บ่มีดอกเนาะสิได้ไปซื้ออยู่อันซุปเปอร์มาร์เก็ตมาร์เก็ตนั่นน่ะ ก็มีแต่ว่าไก่อยู่โลกกระจกออกมาปองกระแดงเนาะหมูอยู่คอกระจกออกมาแทงว่าซั่นแหละเพิ่นว่า มักเป็ดแดงแทงก้นเจ้าภาพว่าซั่นเด้ อันนี้ก็เป็นคำพังเพยที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นอ่า อันนี้ก็จะเป็นต้มเด้อพี่น้องต้มหัวต้มตีนต้มอ่า โอ้ยเนาะ เอาไปหม้อไล่ก็บ่ได้เด้พี่น้องเพราะว่ามันอันน่ะ มันกองมันไฟฮ้อนพี่น้องคำลายังบ่แน่ใจว่ากองคำลาสิเป็นอะไรนี่นะ ความจริงอยากเอาไปมอๆอยู่แต่ว่าโอ้ยอยู่ไกลพี่เอาป้าพี่น้องเอ้ยฮ้อนได้ฮ้อนบ่าฮ้อนฮ้อนหน้าจอพี่น้อง โอ้ตายตายตายเดี๋ยวนี้ บ่เป็นหยังเนาะบ่เป็นหยังเนาะสู้ๆก็สิเฮ็ดอ่า ประมาณนี้แหละพี่น้องอาหารการกินก็เด้คำลาก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เป็นฟืนเป็นลั่วหยังก็แบบนี้เด้อพี่น้องเอ้ยวิถีชีวิตชนบทคำลาสิให้เบิ่งบ่แม่นว่าคำลาบ่อันนั้นเด้อแต่ว่าเด้ พี่น้องเอ้ยคำลาก็สิประมาณนี้แหละอันนี้ก็จะเป็น เขตที่คำลา <laughs> เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พี่น้อง อันนี้เป็นวิถีชีวิตคนชนบทเด้อพี่น้องเอ้ยก็สิมีประมาณนี้แหละเนาะ มื้อค่ำมาก็พี่น้อง ตกไก่มันก็จะขึ้นมานอนอยู่หั่นแหละพี่น้องเป็นเป็นแถวซับลาบไปเลยพี่น้อง นี่มันยักขึ้นเมื่อมันยักขึ้นเมื่อคอนแล้วใดนะเห็นบ่พี่น้องมันกำลังมางองท่า แต่ว่าอันคำลาอยู่นี่แล้วมันบ่กล้าขึ้นนะพี่น้องเนาะ นี่ก็จะเป็นบอนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูของคำลาเองเด้อพี่น้องก็ ก็สิมายุมายะมาเลาะเตาะแตะได้แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยเด้ แต่ว่าจุนั้นยังบ่ขึ้นมาเทื่อพี่น้องอยู่ในลกก็มีอยู่ในคอกก็มีพี่น้อง คำลาก็สิเลี้ยงประมาณได้เห็นบ่หยับขึ้นเมื่อหยับขึ้นเมื่ออะไรพี่น้องเพิ่นอยากขึ้นคอนอยากขึ้นเทิงเด้ วันนั้นเราก็จะขึ้นมาพี่ได้พี่น้องขึ้นมันขึ้นมานั่งอันไม้อันนี้พี่ได้เพิ่นน่ะเด้ ขึ้นมาอยู่พี่แหละ ขึ้นมานอนอยู่คอนพี่แหละพี่น้อง เนาะอันนี้ก็จะเป็นอ่า ว่าจังได้อยู่บ้านนอกบ้านนาวิถีชีวิตชนบทตามเขตนอกเขตนาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ก็อีมาลุงปรุงใจได้บ่สะอาดสะอ้านปานใดเด้อพี่น้องเอ้ยก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเพราะว่า ว้าวพี่น้อง เห็นบ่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  <laughs> โอ้น่าแซ่บเนาะน่าแซ่บคักพี่น้องผู้ใดสิกินแล้วคอมเมนต์มาเด้อคำลาสิ อ่ะปิ้งฝากไปให้กินไปซีมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิมือคำลาปิ้งไก่นี่แซ่บบ่ลูกสาวจนมาเด้ อันน่ะอีแม่ว่าซั่นอันเฮาไปกินปิ้งไก่อยู่เวียงจันทน์น่ะบ่แซ่บเท่าอีแม่ปิ้งวันนี้ ลูกก็ได้สร้างยองแม่อีกได้ เพราะว่าลูกสาวคำลามักอันนั้น เขาจะปิ้งบ่ฮู้ว่าสูตรเวียงจันทน์เขาเจ้าใส่หยังพี่น้องบางบาง บางเจ้าหั้นนะเขาเจ้าก็ทาปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะทาปลาแดกทาอะนะน้ำจิ้มน้ำหยังตามสูตรหานเขาเจ้าหั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เฮาก็บ่มีหยังดอกคำลาก็เฮ็ดอันแบบอัน บานๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็คือว่า เอาเกลือใส่น้ำปลาใส่แป้งนัวคนผงชูรสทั้งหมดพี่น้องแป้งนัวเอาอยู่ เอ้ยเนาะ แต่ว่าคำลาอยากเอาเอาลงแบบนี้นิดนึงเพราะว่ามันอันน่ะ เออเพราะว่ามันค่ามันบ่ทันอัน ค่ามันบ่แห้มนะพี่น้องคำลาอยากเอามาลงนิดนึงเนาะ เออ ค่ามันบ่แห้มพี่น้องอยากเอามาใส่ค่าพี่เออสิแหละ เอ้ยเนาะ ฟืนนี่ก็แม่นฟืน ตามให้ตามหน้าแหละพี่น้องเนาะเอามาใส่มาดัง นี่พี่น้อง แต่ขนาดอยู่พี่ยังยังยังฮ้อนแล้วได้นี่พี่น้อง อันน่ะ โทรศัพท์นี่นะขย้อนว่าสิเอาไปเข้าไปไกลๆเนาะ โอ้ยคำลากะฮ้อนดีฮ้อนดักเหือซุ่มเลยเด้พี่น้องฮะก็อาบน้ำมาแท้ๆได้นี่นะ เอ้ย ขึ้นก่อนพี่น้องเอ้ย ฮะก็อาบน้ำมาได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ วิถีชีวิตคนชนบทเด้อพี่น้องเอ้ยดังฟืนปิ้งไก่ดังไฟปิ้งฟืนไม่ใช่ <laughs> ป้าพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยขี้ยานเด้พี่น้อง ขอบคุณนะคะคำลาซีอ่า อันอัดน้อยนึงเอาอะไรพี่น้องจะบ่เอาไล่เพราะว่ามันฮ้อนเฮงเนาะสิไปติดตามขั้นขั้นตอนต่อไปเอาเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นแนวใด อันนี้มันตอนกำลังปิ้งพี่น้องมันฮ้อนคำลาอีพักกองก่อนพี่น้องเอ้ย พี่น้อง <laughs> ผู้ละโต กับร้านซ่าผู้ละโตไก่ซ่องโตเนาะป้าโถหน้านี่ก็เทิกว่าเทินดิแท้พี่น้องเอ้ย พี่น้องไก่ปิ้นก้นสกันพี่น้อง <laughs> ไก่ปิ้นก้นสกันมอยได้กินแล้วพี่น้องเอ้ยมอยได้กินแล้วพี่น้อง สุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย อันที่ดำๆนี่บ่แม่นหยังเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเป็นไก่ลูกดำหั่นน่ะเนาะมันก็เลยว่าดำแบบนี้แหละพี่น้อง อ้ายบัดนี้ก็ไปกินได้เลยพี่น้องเห็นบ่ โอ้ย หอมสะดังนี่เห็นบ่พี่น้องถ้าว่าเฮาปิ้งถ้าว่ามันสุกเต็มที่แล้วมันก็จะปดแบบนี้มาเองพี่น้องเห็นบ่ ที่ว่ากินได้เลยแหละนี่เนี่ยคำลานี่มักกินกลนนี่แหละพี่น้อง เพราะว่ากินหยังก็คือกันเนี่ยคำลามักกินกลนกินหัวบ่ฮู้บ่เข้าใจ พี่ว่าพี่น้องว่าได้แซ่บคักเนาะพี่น้องเนาะ สิไปตัดก่อนมานี่พี่น้องเอ้ย สิไปตัดใส่จานเนาะ ก็สิมีแกงมีปิ้งไก่ประมาณนี้แหละพี่น้องอาหารก็แจ่วส้มเนาะ ไปมื้อนี้ไปกินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้โย โอ้น่าแซ่บคักพี่น้อง อืม ฟะ บ่เป็นหยังเงินก็กวาดดีละ ว้าว ว้าว โอ้ยขึ้นฮอดลูกเด้เนาะ ข้าไก่แบบนี้นะ ว้าวตัวที่สองพี่น้อง ว้าว อืม โอ้โห โอ้โห อู้น่าแซ่บคักพี่น้องเอ้ย เนี่ยเพิ่นว่านะ ชนบทสดชื่นโอ้โย ว้าว พี่น้องน่าลูกสาวเด้บักมักแหละนะปิ้งไก่แบบนี้ โอเคไปเรียบร้อย